เร็วเร็วเร็วอัดแล้วอัดแล้ว
เฮ้ยเอาเอานี้เอานี้เอ้ยเอ้ยสามสามสองหนึ่งเสร็จมันก็ต้องมีเสียงเพลงขึ้นด้วยดิ
เออ
เฮ้ยเอามันมืดอ่ะ
เออ
ทำไมมืดอ่ะ
ไอไอโนนมึงทำอะไรไปเนี่ย
นะ
ได้เวลาเตียงแล้วล่ะว่าได้เวลาเตียงแล้วล่ะ
ไม่ได้ทำ
ไม่ทำเหรอเออเอองั้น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 ถือว่าถือว่าเปิดคลิปไปแล้วนะโอเคปะ
ฮะ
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 กูยังไม่เฮ้ยกูยังไม่เดินเลยกูยังไม่เดินเลย
มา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  มามาสวัสดีสวัสดีคนดูกันดีกว่าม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 าเร็ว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 
เอ๊ะพระอาทิตย์
มามามายืนเรียงมายืนเรียงมายืนเรียงมัน
เร็ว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  เร็วเร็วเร็วสวัสดีคนดูเร็ว
ยืนเรียงยืนเรียงยืนเรียงไว้
เร็วเร็วเร็ว
มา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 
เออสองฝั่งสองฝั่งเอ้าตีว่ะพ่อมึง
พื้นพื้น พื้นพื้นที่เครื่องกูมีจำกัดนะเพื่อน
ให้ให้ให้กูแสดงเป็นให้กูแสดงเป็นอะไรก่อน
แตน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 
เฮ้ยตะโกนนี้ตะโกนนี้ตะโกนนี้
หลวงพ่อเจริญ
ผมเองผมคนที่ชูป้ายเองผมเอง
เออ ดูผมมาก
เฮ้ย
ผมเองผมคนที่ชูป้ายเอง
นี่นี่ให้ คนนี้ใช้คนนี้คนนี้ใช้คนนี้ถือดอกไม้ไหมครับ
กู กูกู
หลวงพ่อเจริญ
เอ้ยพวกมึงพวกมึงพวกมึงดูกูพวกมึงดูกู
กู
กล้ามากเก่งมากขอบใจไป
กูบอกว่ากูจำผิดคนแล้วเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยคนงานกูไปแล้วคนงานกูไปแล้ว
ไอ้ไอ้ หมู่บ้านหมู่บ้านแม่งล้อหมดเลย
ผมว่าโอ้โหไอ้เหี้ยไม่มีเหลือซาก
กูว่าไปเถอะเดี๋ยวคลิปแม่งบินอีก
เดี๋ยววิน <coughs> วันนี้เรามาทำอะไรกันครับเพื่อนๆวันนี้เรามาทำอะไรครับ
อ่าเรามาทำเอาชีวิตรอดครับ
บ้าน
เอาชีวิตรอด
เอาเอาชีวิตรอดครับ แล้ว
ล็อก
หลวงพ่อเจริญ
ก็
ล็อก
หลวงพ่อเจริญ
ทำ
ล็อก
ดูผมมากเลย
ไอ้ตูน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 ตูนตูน
ไอ้เหี้ย
แล้วเราก็อ่ามาทำตัวเป็นยาจกครับ
ทำตัวเป็นยาจกสงสารสงสารไอ้นี่กูหน่อยมึงสงสารช่องกูหน่อยเดี๋ยวช่องกูบิน
ใช่ครับ
หลวงพ่อเจริญ
ล็อกบ้าน
เอ้าช่องมึงอยู่อีกเหรอ
ล็อกบ้าน
ยังอยู่ยังอยู่โอ้โห
ตอนนี้อ่าเราจะอธิบายคร่าวๆว่าหลักการเรามีอะไรบ้างครับมีอ่า
ยังไงครับ
บ้าน
คนคนขุดบ้าน
ล็อกบ้าน
อ่าฮะขุดบ้านขุดบ้านขุดบ้านกี่คน
นะครับใช่ครับ แล้วก็มีคนขุดเหมือง
อ่าขุดเหมือง
เมืองกอง
แล้วก็มีไอ้หมอที่ไม่มีประโยชน์ที่อะไรเลย
เออหมอหมอโง่
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์กู
เนี่ยหมอโง่ใช่ไหม
หนึ่งขุดไม้อยู่ตัดไม้ให้ตัดไม้ให้อยู่
ตูนตูน
แล้วก็
ฟังเขาพวกมึงเนี่ย
กูบอกความจริงป่ะ
มี
ฮะ
ไอ้
ฮะ
มีพิธีกรครับมีพิธีกรเออ
ให้กูบอกความจริงป่ะ
อะไรวะ
มีมีกูเป็นพิธีกรคนหนึ่ง
มีไม้อยู่ในตัวห้าชุดอะ
อะไรนะ
มีไม้อยู่ในตัวห้าชุด
ไอ้เหี้ย
อะไรนะ
แม่งเฮ้ยกูขุดถึงอันนั้นแล้ววะกูขุดถึงอันนั้นแล้ววะที่เห็นนี่มันขุดไม่ได้คืออะไรนะ
เบดล็อกฮะใช่เหรอ
เป็น
เออ
เป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อก
ใช่ใช่เบล็อกเนี่ยขุดไม่ได้ละหินนี่มันขุดไม่ได้
เจอเจอเหล็กปะ
ยังยังยังกูจะขุดตรงไปเรื่อยจนกว่าจะเจอเพชร
<laughs> มึงขุดยัน bedrock มึงไม่เจอเหล็กสักก้อนอ่ะนะ
อืมไม่เจอเลย
กูจะไอ้เหี้ยใคร
หลวงพ่อเจริญ
ไอ้มัน ตายแล้วมึงตัดแค่คือได้
ส่งพระเจริญอีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนกูยังโปรโมทกูยังโปรโมทอันนั้นเราไม่เสร็จเลย
เหรอ
ยังไงต่อครับ
เราจะมีอ่า คนคนขุดไม้นะครับแล้วก็จะมีคนขุดบ้าน เอ็น พี ซี ครับแล้วก็จะมีหมอที่เป็นไรประโยชน์ที่สุดในประเทศไทยครับ
เออหมออะไรประโยชน์
และโอ้โหแล้วเหี้ย
แล้วก็จะมีไอ้ไอ้คนที่มันถือป้ายรักในหลวงครับ
หลวงพ่อเจริญ
<laughs> ถึงไม่กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยเซโออะ
เฮ้ยเอ้ยกูมีท้องเอ้ยกูมีท้องเฮ้ยเอ้ยกูมีท้องเฮ้ยเอาไปเผาดิ
มึง มึงเอาไปเลยทองมึงอะทองมึงเอาไปเลยกูไม่เอาแล้ว
เอาไปทำแอปเปิลทอง
ไม่เอา
เป็นบุญของผมมากครับเป็นบุญของผมมากเลยครับ
ตูนตูน ตูนไอ้ตูนอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในใจ
เราจำเธอได้
เจ้านายครับ
ตูน
ตูนตูนตูนเราจำเธอได้ตูน
หลังคาบ้านหายไปสามอันแล้วครับเจ้านาย
<laughs> มันเฮ้ย
ตู
มึงเอาพวกมากูหน่อยมันมีดินอยู่เฮ้ยมันมีดินอยู่ในนี้
นตูน เอาเหี้ยคอไม่ได้
มือไงมือมือมือทุบไปเลยมืออะ
เฮ้ยกู เฮ้ยกูเจอ lapis เฮ้ยกูเจอ lapis เฮ้ยกูเจอ lapis อีกแล้ว
ลาพีต้องใช้ต้องใช้ที่ขุดเหล็กขุด
ไอ้นนท์เก็บเลยนนท์เก็บนนท์เก็บเลย
กูมีละกูมีละกูมีที่ขุดเหล็กกูมีที่ขุดเหล็กอยู่แล้ว
เก็บแล้ววะ เอ้าเอาไปเอามาจากไหนวะ
ไอ้สัตว์มาจากไหนไอ้เหี้ยมึงมึงเสกเลย
ก็ iron golem ไง iron golem มันตายมัน drop เหล็กสามอ่ะกูก็เลยเป็นคนขุดเหมืองนี่ไงกูเลยไม่อาสามานี่ไง
อ๋อ อ๋อ ไอ้เราเสือก เสือก drop พอดีด้วยนะปัญหา
เออกูก็เลยอาสามาทำคนขุดเหมือง
ดีวะ
งั้นไอ้เหี้ยกูเป็นคนทำอาหารก็ได้ไว้สัตว์
ทำอาหารอะไรวะ
<laughs> ไอ้ปัญญานี่ไงอะไรประโยชน์
ไม่มันต้องหมอมันต้องแบบมันต้อง adventure หน่อยเว้ยหมอมันต้อง
อันสัตว์ มึงไม่ต้องแดก
กูขอโทษ
แบบไปไปบวกกับซอมบี้เว้ยเชื่อกู
เอาดิเอาดิกูมีคีกูมีแครอทอยู่ชุดหนึ่งอะเอาดิกูมีแครอทอยู่
เอาดิ
กูมีอยู่
ชุดหนึ่งอะ
ไอ้เหี้ยกูกูขนมปังกี่ชุดเนี่ยไอ้เหี้ย
สี่สิบอะ ไปปล้นไปปล้นหมู่บ้านมากูมีอยู่สี่สิบเนี่ยตอนนี้
เรามีผักกาดนะ
กูมีไม้กูมีไม้อยู่ห้าชุดอะ
ต้องมีผักกาดนะ
<laughs> เรามีแครอทนะ
โอ้
มันคืออะไรวะเนี่ย
ปวดหัว
ทำแล้วมันคืออะไรวะผักกาดแครอทอะ
อ๋อไม่เรียกแครอทบ่อย
มันเป็นเพจเพจหนึ่งเว้ยเพจเพจหนึ่งเขาไอ้นี่ขึ้นมาแล้วแบบแม่งเป็นมีมแบบ
กูไม่รู้อ่ะ เฮ้ยกูเจอ redstone กูเจอ redstone กูเจอ redstone
เอาไปทำไมวะ redstone ตอนเนี้ย
ได้ดิ
เอาไปทำวงจรเผาบ้านพ่อมึงอะ
ไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็นอัดอัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่ใจเย็น
เอ้ย
กูรอเล่นกูรอเล่นครับกูรอเล่นครับผมผม
เจ้านายครับ
ไอ้
เจ้านายครับ
กูรอเลย
ใครมันเอา
ไอ้
ครับ
ท็อตไปใครมันเอาท็อตไป
หลังบ้านที่ห้ากำลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ท็อตให้กูกูนี่หว่า
ล้ออยู่ครับ
แป๊บนึงมีคนเรียกมีคนเรียกอะไรนะ
หลังหลังบ้านที่ห้ากำลังล้ออยู่
เฮ้ยกูเจอ
ทำไมทุกทำไมลูกน้องเสียงเบาจังอะลูกน้อง
<laughs> ไอ้เย้ย
ทำไมทำไมลูกน้องเสียงเบาจังอะแป๊บนึง
คือแบบว่าเฮ้ยเฮ้ยทำไมเซิร์ฟมันเน่าอ่ะกูขุดแม่งมันบอกไปเด้งให้กู
เออ
มึงจ้างมากี่บาทวะลูกน้องคนเนี้ยไอสัตว์แพงไม่บาทเลย
ฮัลโหลลูกน้องลูกน้องได้ยินไหมลูกน้อง
ได้ยินครับ
ทำไมเสียงมันเบาจังวะ
บ้านหลังที่ห้ากำลังขุดอยู่ครับ
ไม่เบานะ
ตอนนี้พูดเบาอยู่
นี่กูเร่งสุดแล้วนะ
เดี๋ยวยายมันปล่อยเอาเว้ย
เออเออชื่อตกใจหมดตกใจหมดหมอแม่ง
ยายยายนอนอยู่ข้างยายปล่อย
แล้วมึงจะเอาคำนี้ไปเปิดศักราชอ่ะ
ตกใจหมอเนี่ย เปิดสักราช
กามากเก่งมากขอบใจ
พาเก่งมากขอบใจวะ มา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 
บ้านหลังที่ห้า
นี่นี่เขาบอกว่าเขาบอกว่าให้เว้นสองเว้นสองบล็อกใช่ป่ะแล้ว
ไม่ต้องมองหน้ากู
ใช่เว้นเว้นสองช่องแล้วขุดไปขุดไปทีทีละแปดช่องก่อนขุดตรงไปแปดช่องอะ
แบบขุดเว้ย แล้วไข่แม่งตีกูเนี่ยหึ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 
อีตัดมือลั่นไอ้เหี้ย
จะเอาเหรอมึงจะเอาเหรอ ฮะฮะมึงจะเอาเหรอมึงจะเอาเหรอมึงจะ
เอ้ยไม่ได้
ผมว่าเจริญ
เอาเหรอหึ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
หึ
ผมว่าเจริญ
ไม่ได้
หึมึงจะเอาเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
จะเอาเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไอ้สัตว์
กล้ามากเก่งมากขอบใจ พี่กูตาย
ไอ้เหี้ย
เอาของกูไปด้วย
อะไรอ่ะมึงฆ่ากันทำไมฮัลโหล
ไม่เอาเหี้ยไม่เอา มันตีกู
เฮ้ยอันนี้ประตูอะไรอ่ะ
เอ้าเพื่อ
อยากไปอยากไป Nether อ่ะอยากไป Nether ช่วยหน่อย
ไม่ไม่ไม่เพื่ออะไรเนี่ยโอ้โหมึงยังไม่ถึงไหนเลยเพื่อนเพชร
เพื่ออะไร
ไอ้เหี้ยบ้านยังไม่มีสักหลังไปไม่ไปในเธอเลยไอ้เหี้ย
เพชรมึงยังไม่ทันได้ ไอ้นนท์ไปทำไอ้นนท์ทำพวกกูหน่อย
พวกแป๊บนึง วิ่งกลับบ้านแป๊บ
ไปทำพวกกูหน่อยแล้วก็เอาเอาเอ้ยเออทำพวกกูด้วยแล้วก็เอาไอ้ที่ขุดมา
เอา เออแป๊บนึง
ไอ้ ลูกลูกจ้างอยู่ไหนวะลูกจ้างอยู่ไหน
หน่วยหน่วยเสบียงกำลังจะลงไปแป๊บนึงแป๊บนึง
ลูกจ้างอยู่ไหนอะลูกจ้าง
อยู่นี่อยู่นี่มาหากูดิ
ลูกจ้างว่ะไอ้ตอนแรกเป็นลูกน้องนี่เป็นลูกจ้างไปแล้ว โอ้ค้าง
โดนจ่ายเงินเดือน
เฮ้ยเราต้องจ่ายค่าแรงต้องจ่ายค่าแรงด้วย
เฮ้ยทำไมทำไมค้างอะ
ไอ้ไอ้ไอ้แน็กจะเล่นสโตน
เออขุดเอาเลย
มันมันไม่มี pickaxe เลย
แต่กูที่คุณหิน
เฮ้ยกูเจอแร่เขียวๆว่ะเฮ้ยกูเจอ
เฮ้ย
เขียวเขียว
กูไม่มี
แร่เขียวเดินได้ว่ะ
ฮะ
กูไม่มีท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันใช่แร่เหรอ เขียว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 กูว่าไม่ใช่แร่นะ
เออแร่เขียวเดินได้มันเป็นแสงฉี่ด้วยเว้ย
ไอ้เหี้ยแม่งแม่งเดินได้อะกูว่าไม่ใช่แร่ว่ะ
สัตว์คีเปอร์ไอ้เหี้ย
แร่เขียวเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ยิ้มใส่กูด้วยเว้ยแร่เหี้ยมีหน้าตาวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเอาไอ
ไหนวะ
เปอร์ไอ้สัตว์
ดีอะไร
เปอร์
ซอมบี้เหรอ
คลิป
คิปเปอร์ไอ้เหี้ย
เอ้ยขอขอหินหน่อยลูกน้องลูกน้องมีหินปะ
กูมีเต็มไอสัตว์
อืม มีอยู่ชุดหนึ่งอะ
ได้ละ ไม่ต้องละ ขอไม้หน่อยขอไม้หน่อย
กูมีมึงมึงมึงถ้ามึงขอหินอ่ะมึงต้องมาขอคนขุดหินนี้
ได้ได้ได้
ขอไม้หน่อยลูกน้อง
คนขุดหินมันมีบานเลย
ลูกน้องลูกน้องขอไม้หน่อย
เฮ้ยไอ้เตาอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
นี่นี่โยนให้อยู่
ไอ้ตาไอ้เตาวางอยู่ข้างกองคาบอ่ะ
เออกล้ามากเก่งมากขอบใจ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเราต้องสร้างบ้านบนฟ้าว่ะถ้าเราเล่นกันแล้วเราลองสร้างบ้านบนฟ้าว่ะ
ไปแล้ว ฮะ
ไอ้เหี้ยใครจะคนสร้างมึงสร้างคนเดียวนะบนฟ้า
บนฟ้าอะไรวะกูไม่ต่อขึ้นไปนะ
เดี๋ยวจัดเองเดี๋ยวเดี๋ยวกูจัดเอง
ไม่ไม่มึงก็ทำชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามไปเรื่อยๆอ่ะ
เออ แต่ชั้นพวกมึงมึงอยู่ใต้ดินเว้ยเพราะพวกมึงก่อนชั้นต่ำ
เจ็ดเค
โห
โอ้ยเจริญ
แต่แต่แต่ฉันแต่ฉันที่ไม่มีทางเจอก็คือฉันรักเธอ
โอ้ย
โอ้โหแต่ละ
ไม่เจอแน่นอน
ไอตูน
คำมึงก็ตรงพระเจริญอย่างเดียวเลยนะ
ตูน ตูนกูกูกูต้องส่งเครื่องบินเจ็ตไปยิงแล้วอ่ะ
<laughs> กูพูดเล่น
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูเจอลาพีเยอะจัดเลยเนี่ยกูมีลาพีเกือบชุดหนึ่งแล้วเนี่ย
ไม่หารนะกูบอกก่อนกูไม่หารนะเพื่อน
เจ็ตเจ็ตเจ็ตมันบินต่ำนะเว้ยเจ็ตไอแฮมอะ
นะเจ็ดอะไรวะ
ฮะ
เจ็ตมันกลัวความสูงนะเว้ยเจ็ตไอแฮมมัน
เจ็ดกลัวความสูง
บินสูงไม่ได้
โอ้โห มี
ตาย
สัตว์บ้านใครเปิดเพลงไว้เหี้ย
งี้ด้วยเหรอวะ
นี่เครื่องบินเจ็ตกลัวความสูงไง
เฮ้ยกูเจอเพชรกูเจอเพชรแล้วเฮ้ยกูเจอเพชรแล้วเฮ้ย
เพชร เพชรไหนเพชรไหน
ให้กันหยัดเปล่า
ไหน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 
เพชรกันญาติเฮ้ย
โอ้
สัตว์
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะไอ้
เอ้ยแล้ว
ไอ้นั่นเตาเผา
โอ้ย
ไหน
ไอ้เหี้ยเพชรยังเยอะเลยไอ้สัตว์เพชรยังเยอะเลย
ไหน
เตาเผาไหนอะ
ไหนวะ
อ๋อ
ได้มากี่เพชร
โอ้ยเพชรยังเยอะเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้กี่เม็ดเฮ
เพชร เฮ้ยไอ้เนี่ยอุ้ย้โทษขุดขุดให้ทั่วๆขุดให้ทั่วๆเดี๋ยว
ย
ไอ
เจออีก
ไอไอแน็กมันแกงเว้ยไอแน็กมันแกงไอแน็ก
ครับพี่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 ได้ครับพี่ได้ครับพี่
มันแกง
iron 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 iron
เอ้ยเดี๋ยวกูพูดเอง iron เอ้ย iron ไปเผาเลย iron ไปเผาเลยโอ้ยเจ๊เหี้ยแม่ง
มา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 
ของดีวะ
อยู่ไหนวะอยู่ไหน
ของกูเต็ม
สุดวะ
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
ไอ้เหี้ยเจอ redstone ต่อขุดเหล็กได้เจอ
<laughs> ไอ้เหี้ย
redstone ต่อโอ้โหเหี้ยวเนี่ย
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
กูอยู่ข้างใต้ไงอยู่อยู่ข้างใต้อยู่
อยู่ในเหมืองไง
โหอยู่นู่นเลย
ข้างใต้ อยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
นนท์แล้วของกูนนท์
อ่ะเออแป๊บไอ้เหี้ยเต็มตัวกูเลยเดี๋ยวครับกล้องก่อน
กูกูอยากได้ไม้อะตอนเนี้ยเอาไม้มา
เออไม้ที่กูมีอยู่
เออโยนโยนไม้มา
เอ้ยมึงคะไอ้นนท์มึงเห็นไอ้ตรงนั้นปะที่กูวางไอ้เป็นบล็อกไว้อะที่กูวางเป็นช่องเอาไว้อะ
ไม่ต้องละไม่ต้องโยนละไม่ต้องโยนละ ไหนวะ
ไอ้ตรงห้องไอ้นั่นอะเห็นปะ
มึง นนท์
ฮะ
มึงจะเอาไม้ไอ้นี่เลยไอ้นี่
ไม่ไม่ เออเอาเอามาสักครึ่งสแต็กก็ได้
เฮ้ยเออนี่นี่อันนี้อันนี้มันคือห้องนะอันนี้มันคือห้องนะมึงก็
ไหนห้องวะ
มึงก็วางไอ้นั้นไว้อีกอันหนึ่งแล้วมึงขับมันฟาดกูหลายทีนะ
<laughs>
พี่เต้ขับอย่างนี้เป็นคนเดียวแล้วแหละ
อะ
เออใครมีธาตุมั้งอะมันเผาไม่ได้แล้วว่ามีธาตุเปล่า
เอาไม้เผาไงโง่
ข้างกูมีข้างกูมีเจ็ดก้อน
กูไม่มีไม้เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงฟังกูดิ
ไอ้สัตว์มึงเอาไปไปไอ้เหี้ยอ่ะ
เดี๋ยวดีอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เฮ้ยมึงมึงตั้งกล้องนี้มึงคราฟกล้องนี้มึงคราฟกล้องวางไว้ข้างนี้
เอาเอาเหล็กเอาก่อนเอาเหล็กเอาก่อนเอาแป๊บนึงเดี๋ยวครับกล่องให้
เออคราฟกล้องวางไว้เนี่ย
เอาเหล็กเอาก่อน
เออ
เอากล้องวางไว้เฮ้ยเอาเฮียเจอเหล็กต่อไอ้สัตว์
ออกมา
ฮะ
เฮ้ยจะตีกูทำไมไอ้เฮีย
ออกมา
ออกเฮียเจอเหล็กไอ้เฮียเห็นไหมเนี่ยเหล็กอะ
เออมึงจะออกไม่ออกไม่ออกแล้วกูจะเอาอะไรแดก
ไอ้สัสใครใครมันโรคจิตเอากล่องเอากล่องวางไว้อย่างนี้
หลวงพ่อเจริญ หลวงพ่อเจริญ
โง่ไอ้เหี้ยวางกล่อง
ไอ้ตูในเวน
ไอ้สัสใครมันสั่งมันสอนไอ้วางกล่องนี้มาไอ้เหี้ย
อะไรครับเนี่ย
เป็นพวกผมมากเลยครับหลวงพ่อ
นี่ยังชอบเลย
ไอ้กล่องกล่องนี้ใคร
เจริญ
กูกูว่าเดี๋ยวก็ได้บินจริงๆเลย
<laughs> ช่องกูบินแน่ เออรวมกันสักที
ไอ้สัตว์แม่งเมื่อกี้ใครมันวางวะไอ้เหี้ย
แป๊บนึงเอาเลขออกก่อนได้ปะ
มึงดูมึงดูหินกู
เฮ้ยเอาเลขออกก่อน
มึงดูหินกู
หูมันน่าดี
ฮะ
ทำไมบันไดมันบันไดบันไดมันอยู่ที่กูเยอะอย่างวะไอ้เหี้ย
อย่าผวนอย่าผวน <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อครับไอ้นี่อีกอันหนึ่งดิแน็กแน็กครับ furnace มาอีกอันดิ
ครับอะไร
furnace อะเตาเผาอะ
เอาคนนั้นไงเตาเผาอ่ะ
คืออะไร
เตาเผาว่ะ
มึงก็คราฟซี่กูทิ้งหินไว้เต็มเลยนะ
มัน หินกูไม่พอหินกูมีเจ็ดอันเอง
มึงดูในกล้องหินมีเป็นกี่ชุดไอ้เหี้ยเป็นเจ็ดแปดชุด
กูขี้เกียจหยิบ
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวกูค้าเอง
เออ มีขี้
อะไร
หลวงพ่อ
โอ้โ
แม่ง
เจริญ
หเชี่ย
ไอ้เหี้ยหลงป่า
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมทำไมทำไม
อืม เอาเอาไอ้เหี้ย
แล้วใครแม่งตีกูเนี่ย โอ้โหโอ้โหมึงค้าประชดกูปะเนี่ย
เออขอโทษ
เฮ้ยเฮ้ยมึงมึงเผาหินดิเอ้ยมึงเผาเหล็กแล้วนะ
อืม
หลวงพ่อเจริญ
เผาเหล็กอย่าง
กูหลงป่า
ไอ้ตัวไอ้
เจริญ
หลงป่า
เหี้ยตูนกูกูหล่อนแล้ววะกูหล่อนแล้ววะไอ้ตูน
ไอ้ตัวไอ้เหี้ย
ต้องพระเจริญมากับกูเริ่มหลอนแล้ว
ไอ้ตูนกูหล่อนแล้ววะไอ้เหี้ย เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยอะไร
ใคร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 มันตีกูเอ้ยเผาเหล็กแล้วนะเดี๋ยวเผาเหล็กแล้วนะเดี๋ยวกูไปอันนั้นต่อก่อน
หลวงพ่อเจริญกูไหมหลวงพ่อเจริญกัน
แป๊บนึงแป๊บนึง
มึงอย่ามึง
ไม่
อย่าเพิ่ง
มึงหยุดมึงเงียบมึงหยุดอย่าพูดคำนั้น
หยุดเลย
กูหล่อน
เอ้ยกูมีคำถาม
บินนี่เหี้ย
เออเนี่ย
ว่าไงครับ
กูมีคำถาม
พลังงานหมุนเวียนอะไรครับ
ตอนนี้มึงอยู่ไหนกันวะ ตอนนี้อยู่ไหนกันหมด
อยู่ในเมืองครับ
ใครมันมาตีกูวะเนี่ย
อยู่ในเมืองครับ
เออโอเคขึ้นมาก็ตกใจเองแหละ
ทำไมครับ
ไม่คำถามหมดบ้านเลยเว้ยสัตว์
<laughs> กูว่าขึ้นไปไม่เจอบ้านเลย
แม่ง
ทุ่งสวรรค์หน้าเต็มเลยเหี้ยขึ้นมา
แม่งอย่างโล่งอะกูบอกเลยแม่งข้างหน้าแม่งโล่งจัดเลยเมื่อกี้กูไปเจอมา
เฮ้ยใครมันทำอะไรกูวะ
แล้วทำไมเตาตอนนี้ไม่ไม่มีถ่านซาบิก้อน
เฮ้ยข้างบนมืดยังถ้ามืดแล้วก็บอกนะกูจะได้นอนในในนี้เลย
ไม่มีเตียงว่ะตอนเนี้ย
มืดแล้ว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 
<coughs> ตอนนี้ไม่มีเตียงว่ะ
ไม่ได้
เฮ้ยโอ้ไอ้นนท์ไอ้เหี้ยแม่งตัวท่วงวะไม่ไม่มีเตียงได้ไงวะมึงท่วงวะ
เฮ้ยเอ็มซีนอนเตียงเว้ยเอ็มซีนอนเตียง
ไอ้นนท์แม่งไอ้นนท์แม่งฆ่ากูเมื่อกี้ไงแล้วแม่งเอาเตียงกูไปด้วย
ไอ้สัตว์เตียง กูสองอันเนี่ย เตียงอยู่ที่กูสองอันเนี่ยไอ้เหี้ย
ข้างบนมีเตียงข้างบนมีเตียง
เออเอามาอันดิ
เฮ้ยนอนยังนอนเลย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 
ไอ้ยิ้ม เฮ้ย
หมอนอนเร็วหมอ
เตียงเตียงนู่นเตียงนู่น
ครับครับ
หมอยาหมอ
เตียงนู่น
นอนครับนอนครับนอนครับ
ยา
ไอ้บอลยังแฮม
นอนดิเออโอ้
เดี๋ยวดิเอ็นี่
ไหนนอนไอ้แน็กนอนยัง
นอนแล้ว
เอ้ยแฮมนอนยังแฮม
มึงอะควรนอนเนี่ย
นอนแล้วนอนแล้ว
ตูนอนยัง
นอนแล้ว
เออกูไม่นอน
ไอ้นนท์มึงนอนนอนนอน
เอาไอเด็กที่
เออ มึงกล้ามาเก่งมากบางบึมแน่
ไอ้ไอ้ไอ้สัตว์ออกเวลา
กูกูยืนอยู่ปลายเตียงพวกบอกเตียงอยู่ไกลเกินไปกูเลยงง
เฮ้ย
แล้วมันไม่ตื่นนอนเลยอะ
เฮ้ย
โอ้จะรู้
กู กูใส่กูใส่กางเกงในเดินออกมากลางบ้านวะ
ไอ้
ไอ้เหี้ยแล้วใครมันยังไม่นอนเออ
กูมาเยี่ยว
เซต spawn point อย่าตีเตียงอย่าตีเตียง
ตีอะตีอะไรมัน
ขี้เกียจวิ่งแล้วตอนนี้
ไอ้เหี้ยเอฟเฟกต์น้ำมาด้วยว่ะ
ขี้ ขี้เกียจวิ่งกลับแล้ว คลิปสิบห้านาทีน่าจะพออยู่
หลวงพ่อเจริญ ว้าวกล้ามากเก่งมากขอบใจ
แน็ก
เฮ้ยใครมันตีกูวะ
กามาเก่งมากขอบใจไม่รู้ไม่มี
เมื่อเมื่อกี้มันได้ยินเสียงน้ำไหลวะเสียง
ไอ้เหี้ยแม่ง เออ
เออกูได้ยินเต็ม
คนเหมือนน้ำไหล
เออตอนเนี้ยตอนเนี้ย
ยิ่งชักว่าวด้วยไอ้สัตว์
ตอนเนี้ยถ้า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 มีคนดูคลิปกูอยู่นะแน็กแน็กถ้ามีคนดูคลิปกูอยู่นะเออการที่มึงเข้าห้องน้ำเนี่ย
เสียง เฮ้ย ทำไม หืม ทำไม
<laughs> มีคนรู้ประมาณสามสิบสี่สิบคนนะ
ฮะ ครับ ครับหนึ่งมันคือเสียงในเกมไอ้ควาย
มึง มึงดังแล้ว
มันคือเสียงในเกม
เสียงในเกมเลยวะไม่มี
ในเกมเกม
แต่ในเกมไงก็เมื่อกี้กูเจอแหล่งน้ำ
อ๋อเจอแหล่งน้ำกูเห็นยืนอยู่นิ่งในในในเหมืองอะ
ใช่ไหมครับลูกน้องกูต้องถามลูกน้องกูก่อนใช่ไหมครับลูกน้อง
ใช่ครับใช่ครับ
เห็นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเออ มึงนี่มันมึงนี่กล้ามากนะเนี่ยมึงนี่กล้ามากนะเนี่ยมึงกล้ามากนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยใช้ คำอย่างเลย
อุ้ยกูเจอลาวาไอ้เหี้ย
โอ้โหแหลก เจอเจอเหล็กวะ
ไว้ดิไว้ลาวาดิสวัสดีอะวา
เจอลาวาวะ
เออสวัสดีครับ
ยังไว้ดิไว้มาดิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องไปไฮไฟปะต้องแบบต้องแบบเฮ้ยแน็กแน็กเราต้องทำความคุ้นเคยไว้ยเราต้องแบบแปะมือไว้ย
ดีมากลูกพ่อ
ลงไปแปะมือลาวาหน่อยดิ
กูจะกระทืบหน้ามึงอะกูจะกระทืบมึงอะให้มึงแปะมือคนเดียวเถอะ
ลงไปแปะมือกับลาวาไงทำความคุ้นเคยกัน
อ่ากูจะวางบล็อกอันนี้ไว้แล้วกันแล้วก็ปักท็อตเอาไว้ว่าไม่ให้เข้านะก็คือท็อตมันจะวางอยู่ข้างหน้านะห้ามเข้า
เออถ้าอันไหนทอดวางอยู่ข้างหน้าห้ามเข้าก็คือห้ามเข้าเหมือง
นี่ เออเพราะว่าห้ามไปทางนั้นแล้วทางนั้นไปไม่ได้แล้วมันมีลาวากูจะขุดกูจะกูจะขุดเว้นไว้ทีละสองช่องสองช่อง
กูเห็นกูเห็นทอดวางเกลื่อนเลย แล้วใครเอาไอ้นี่กูไปหมดเนี่ย
ทำไมวะ
เอ้ยคลิป
ท่านกู
อะไร
มึงเผาเหล็กไว้นะแล้วก็ขับ pickaxe เหล็กมาให้กูด้วยเอ้ยครับครับไม่เอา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  pickaxe เหล็กอะเหล็กเก็บไว้แล้ว เหล็กพวกมึงจะทำอะไรก็ได้แล้วแต่เลย
ตอนเนี้ยตอนนี้ไม่มีเหล็กเว้ยเอ้ยไม่มีไม่มีถ่านเผา
แต่ว่าแต่ว่าเหล็กอะควรเก็บเอาไว้นะอย่าเพิ่งไปทำอะไรมั่วนะ
เอ้า
คือคือตอนเนี้ยโอ้โอ้ตอนเนี้ยค้าง
นนท์จะเรียกเหรอ กูพูดต่อก็ได้อะ
โอ้ทำไมกูค้างเนี่ย ขนาดไมค์ค้างเป็นค้างเลยสภาพ
เฮ้ยมึงมึงพูดว่า Minecraft ค้างพูดไม่ถูก Minecraft มันเกมเป็นที่แรกมาก มึงลองจุดระเบิดสักสักร้อยลูกอะมึง
เอ้า
อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวเครื่องพังใจเย็นที่กูอัดคลิปด้วยกูตาย
รู้เรื่องเลย เออ ไม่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 ไอคนที่มันสร้างเซิร์ฟอะมันจะรับภาระ
ไม่
<laughs> ชิบหายดิอยู่อยู่
ไม่เหี้ย
จริง
อยู่
จริงจริงจริงไอคนที่มันสร้างเซิร์ฟมันจะรับภาระ
อยู่อยู่ไอ้นนท์ซวยเฉยใจเย็น
ไอ้เหี้ยไปงั้นกูออกแล้วไอ้เหี้ยไป
เอ้ย เฮ้ยใจเย็นไอสัตว์เล่นตั้งนานกูเจอ lapis อีกแก lapis แม่งมันมันเอาไป enchant ได้ใช่ไหม
นนท์มึงขุดตรงดิมึงขุดอะไรอย่างงี้ขุดตรงไปนู่นนะอะไรของมึงเนี้ย
อะไรก็ กูดูเหล็กไอ้ทั่วไงโอ้โห
ขุดตรงไปเลยโอ้โหอะไรวะ
ไม่ไอ้สัสกูขุดดูรอบๆไอ้
เออ
ไม่มีมึงไม่มีศิลปะในการขุดอ่ะ
เหี้ย ใจเย็น เยอะไอ้เหี้ย
เห็นขุดทองบ่อยอยู่ไหมอ่ะ
อืม
อะ โอ้ยเหี้ย
คุณทองอ่ะไอ้
ชิบหาย
ออก
โอ้
ขุดทองเฉย
สัตว์
เหี้ยเนี่ย
กูงงเลยกูงงเลยกูงงว่ะ
อะไรงงอะไร ก็ตกกับปีนี้นี่
อยู่ดีอยู่ดีอยู่ดีก็ขุดทองเฉย
ตกกับปีนี้นี่
ของเฉยเลย
เฮ้ยครับมึงครับพี่แอคหินนะกูหน่อยดิเอามาสักสามสี่อันเลย
พี่ไอหินนะแป๊บนึงเอาเอาเหล็กปะล่ะ
เออเอามาสักเอามาสักไม่เอาไม่เอาเหล็กเหล็กเอ้ยเหล็กมันเปลืองว่ะเก็บเหล็กไว้เยอะเอาเหล็กไว้ครับอย่างอื่นดีกว่าเก็บเหล็กไว้มันไม่จำเฮ้ยกูโอ้ยกูกูเจอแร่ท่าแล้วไอ้สัส
เอาเหล็กไว้ครับ เอา เออไม่ต้องละมั้งท่านอ่ะ
จะเป็นไอ้สัส
ไอ้ท่านท่านต้องไอ้เหี้ยค่าแค้นมากท่านอะ
เฮ้ยเซิร์ฟเป็นไร
เอ๊ะทำไมกูกดไอ้นี่ไม่ได้อ่ะทำไมกูกดโต๊ะครับไม่
เนี่ยไอ้สัสกูพูดอะไรไม่ได้เลย
แบ็ค
ได้
แบ็ค
เออ
ไอ้โนเน็ตมึงเน่าไอ้เหี้ย
ร้อยหลุด
เอา
งั้น
อ้าว
งั้นงั้นคลิปนี้ก็เป็นอันจบไปก่อนเนาะ
เรียบร้อย
คลิปนี้เป็นจบไปก่อนจบไปก่อนคลิปนี้
หลุดเหรอวะ
แล้วมึงบอกกันด้วยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่นย้อนหลังบอกกันด้วยว่าเดี๋ยวเล่นหลังเดี๋ยวเล่นหลังใหม่
เออเออเดี๋ยวยังไงยังไงเดี๋ยวเราเราเราเล่นกันไอ้นี่อยู่ละ
หลังใหม่
ไอ้หลังไม้หลังไม้ไปไปบายครับทุกคนเฮ้ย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 ต้องให้ลูกน้องปิดคลิป
นี่คือหลุดออกหมดเลยใช่ไหม
เออ กูยังเผาเนื้ออยู่เลยให้กูเข้าทำไม
เผาเนื้อเหรอ
<laughs>
ตูนตูนตูนปิดคลิปดิตูนตูน
กูเข้าเซิร์ฟไม่ได้ทีม
ตูนตูน
เข้าเซิร์ฟไม่ได้
กล้ามาก
ตูนตูนตูนปิดคลิปให้หน่อยตูน
เก่งมากขอบใจ
อ๋อกูรู้แล้วทำไมหลุดกันเนี่ย
สมมติเจริญ
ตูน
สมมติเจริญ
ไอ้ไอ้ปิดดีๆแล้วคลิปได้ป่ะเอาดีๆ
โอ้โหมากเลย
เก่งมากขอบใจ
เอาดีๆตูนตูนเอาดีๆดิ
มึงฟัง
สมมติเจริญ
แล้วเจอกันไอ้คนดู
มันโมมากเลย